Rhea Ripley น่ารักมาก ผมขอยืนยันเลยครับว่าเป็นเรื่องจริง สนใจเรื่องราวมวยปล้ำเรื่องไหนคอมเมนต์ได้ใต้คลิปด้านล่างเลยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดหัวใจแล้วก็อย่าลืมกดติดตามครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปมวยปล้ำทุกวัน โอ้โห วันนี้บอกเลยว่าเป็นการมาแชร์นะฮะ เล่าถึงความฟินส่วนตัว มีเพื่อนๆคอมเมนต์บอกว่าริปลี่น่ารักมากๆ ผมก็ต้องบอกว่าจริงครับผม แน่นอนว่าก็จะเป็นเรื่องราวที่ผมไปที่ออสเตรเลียมาเนาะในช่วงศึกใหญ่ Crown Jewel ที่ผ่านมา แล้วก็ได้เจอกับ Rhea Ripley นะครับหนึ่งในนักมวยปล้ำที่ผมชอบมากๆนะฮะเออแบบตัวเป็นๆเลย ซึ่งก็ต้องบอกว่าได้จับมือด้วยโอ้โหแต้มบุญสูงมาก อ่ะค่อยๆเล่าไปทีละ step กันแล้วกันนะครับ เริ่มจากอ่าตอนแรกเนี่ยมันจะมีอ่าศึก SmackDown เป็นศึกแรกที่ผมเข้าไปดูเนาะในสนามอันนี้ Rhea Ripley เนี่ยก็จะได้ขึ้นปล้ำด้วยแต่ว่าเป็น dark match นะครับ dark match เนี่ยก็จะเป็นแมตช์หลังจากจบช่วงถ่ายทอดสดไปแล้ว อันนี้ก็คือปล้ำไม่แค่คนดูในสนามเท่านั้นนะก็จะเป็น Rhea Ripley ครับจับคู่กับ Iyo Sky เนี่ยเจอกับ Roxanne Perez แล้วก็ Raquel ซึ่งอันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะก็จะเป็นทางฝั่งของ Rhea ชนะไปได้แต่ว่าที่พิเศษหน่อยก็คือปกติ Rhea เนี่ยถ้าเป็นปล้ำแบบหรือว่าออกทีวีอะไรเงี้ยก็จะแต่งหน้าเต็มใช่ปะเออแต่พอปล้ำแบบไม่ได้ไม่ได้ออกทีวีอะไรเงี้ยก็จะแต่งเบาๆอ่าจะดูแบบเป็นหน้าสดหน่อยแล้วก็คือบอกเลยว่าโอ้โหน่ารักมากๆ ก่อนที่ในศึกต่อมานะครับก็จะเป็นศึกใหญ่ Crown Jewel วันที่ สิบเอ็ด ตุลาคมนะครับ สองพันยี่สิบห้า นะก็เป็นวันเกิดของ Rhea Ripley พอดีด้วยนะครับแล้วก็เป็นแมตช์ tag team นะครับ Rhea Ripley จับคู่กับ Iyo Sky เจอกับ Kabuki Warriors ก็คืออาซึกะแล้วก็ไคริเซนนั่นเองก็เป็นแมตช์ที่บอกเลยว่าสนุกดุเดือดและก็ดุดันเป็นอย่างมากผมบอกเลยว่าจังหวะที่สาวๆญี่ปุ่นน่ะผมบอกเลยนะอัดหนักเตะหนักเตะจริงขนาดผมอยู่ไกลหน่อยนะนะในในศึก Crown Jewel เนี่ยนะครับบอกเลยว่าได้ยินเสียงเตะทุกดอกโอ้โหหนักจริงแล้วฝั่งริปลี่ก็เป็นนักมวยปล้ำสายปล้ำหนักปล้ำดุอยู่แล้วเพราะฉะนั้นมันก็เรียกว่าเข้าทางอ่าแมตช์มันเลยออกมาจริงจังเป็นอย่างมากแล้วก็เป็นฝั่งธรรมะที่สามารถชนะไปได้ก็คือ Rhea Ripley แล้วก็ทางฝั่งของ Iyo Sky นั่นเองแต่เหตุการณ์ช่วง peak มันอยู่ช่วงจบรายการไปแล้วครับหลังจบรายการมันจะมี post show เนาะเขาจะไปตั้งเป็นที่แล้วก็มีให้นั่งสัมภาษณ์ถูกไหมฮะเออผมก็ไปหาจริงๆเนี่ยมันอยู่หลังสนามเผื่อใครไปดูศึกใหญ่อะไรเงี้ยอันนี้ก็ผมแจ้งไว้เลยนะว่าอย่าพลาดเพราะว่าคุณอาจจะได้เจอ moment ดีๆตรงนี้ก็ได้ อาจจะต้องไปยืนรอหน่อยนะเพราะคนก็เยอะอยู่ประมาณนึงนะครับเออแต่ว่าค่อยๆแทรกเข้าไปเออคืออย่างผมก็ไปหามุมดีๆที่จะได้ถ่ายรูปนะทางด้านของ Rhea Ripley ออกมาแบบนี้ได้เลยซึ่งก็นั่งสัมภาษณ์ไปอยู่พักใหญ่ๆนะฮะแล้วก็มีแบบอ่ะตอนแฟนๆคุยเรื่อง Iyo Sky ก็จะทำท่าแบบ Iyo ใช่ไหมอ่าชี้ๆแบบนี้ประมาณนั้น แต่ที่บอกเลยครับว่ามัน peak ที่สุดเออ